สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้ ผมกำลังจะ ชวนคิดชวนคุยถึงความหมายของคำว่ากลุ่มองค์กรทางสังคมหรือกลุ่มองค์กรไม่แสวงหากำไรครับ ผมเคยพูดในรายการนี้มาบ่อยมากว่าไอ้กลุ่มองค์กรทางสังคมไม่แสวงหากำไรเนี่ยมันมีความมันมีประโยชน์ยังไงแบ่งเป็นกี่ประเภทแต่วันนี้เอาความหมายครับ ความหมายง่ายๆเลยกลุ่มองค์กรทางสังคมหรือกลุ่มไม่แสวงหากำไรนี่เป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาบนพื้นฐานการทำงานที่เป็นจริงไม่ใช่ตั้งมาเล่นพูดง่ายๆตั้งมาเสร็จต้องทำเรื่องโน้นทำเรื่องนี้ตั้งขึ้นมาเสร็จทำงานเรื่องนี้เรื่องโน้น ตั้งขึ้นมาเสร็จและที่สิ่งงานที่เขาจะทำนะครับ จะต้องเป็นงานที่ไม่ผิดกฎหมายตั้งกันเมื่อเสร็จไประเบิดตูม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 แบบสามจังหวัดอันนี้ไม่ใช่กลุ่มทางสังคมแบบนี้นะครับตั้งมาเสร็จก็ระเบิดตูมตูมที่โน้นที่นี่ไม่ใช่หรือตั้งขึ้นมาเสร็จแล้วก็เที่ยวตั้งโทรศัพท์ phone in ไปหาคนโน้น phone ไปหาคนนี้เพื่อให้ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อไปหลอกขโมยเขาอันนั้นไม่ใช่ กลุ่มทางสังคมในความหมายนี้ก็คือตั้งขึ้นมาแล้วเพื่อทำงานที่เป็นจริงแล้วทำงานนั้นจะต้องเป็นทำงานไม่ผิดกฎหมาย ประการที่สองครับงานที่เขาทำนี่จะต้องเป็นเขาเรียก เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไง เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ เป็นประโยชน์ต่อภาพกว้างไม่เช่นนั้นใครไม่ยอมรับหรอกครับกลุ่มองค์กรทางสังคมเนี่ยยิ่งเป็นประชาธิปไตยยิ่งการเมืองเป็นแบบเปิดยิ่งมีความเป็นเสรีเนี่ยกลุ่มเยอะ แต่กลุ่มบางกลุ่มได้รับการยอมรับ ในขณะที่กลุ่มบางกลุ่มก็เฉยๆครับ ดูที่ไหนครับมันก็ต้องดูที่เป้าหมายครับเป้าหมายที่สำคัญมากเป้าหมายต้องเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ทำให้สาธารณะมีคุณภาพไปเสริมเติมเต็มหน่วยงานราชการซึ่งเขาทำงานสาธารณะเช่นเดียวกัน ราชการทำงานสาธารณะกลุ่มองค์กรทางสังคมกลุ่มไม่แสวงหากำไรก็ไปทำงานสาธารณะไปเติมเต็มซึ่งกันและกัน นี่เป็นเรื่อง ที่เป็นความหมายประการที่สอง อีกความหมายหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ความหมายของกลุ่มองค์กรทางสังคมหรือกลุ่มไม่แสวงหากำไรมันเป็นการบริหารจัดการนะครับ หน่วยงานราชการนี่ผมเคยพูดบ่อยๆเรื่องบริหารจัดการตามกฎหมาย กลุ่มทางสังคมก็มีการบริหารจัดการ เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการของกลุ่มองค์กรทางสังคมเนี่ย มันมีข้อโต้แย้งอยู่สองในในหนึ่งก็คือการบริหารจัดการแบบที่เขาเรียกว่าองค์กรมืออาชีพเลย มีกฎมีระเบียบ มีเป้าหมายมีประธานมีอะไรชัดเจนมีสมาชิกชัดเจนมีการเงินการทองชัดเจนนี่เขาเรียกว่าการบริหารจัดการแบบมืออาชีพหรือ professional management นะครับ แต่อีกในหนึ่งนะครับกลุ่มองค์กรชาวบ้านนี่ก็เป็นองค์กรทางสังคมนะครับมีการบริหารจัดการแบบเฉยๆแฉะๆบายๆเป็นการบริหารจัดการแบบปล่อยแบบเปิดไม่เคร่งครัดอะไรมากมายนัก สองในเนี้ยทั้งการบริหารจัดการมืออาชีพและก็การบริหารจัดการแบบที่เป็นไปตามวัฒนธรรมเฉยแฉะเนี่ยนะฮะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นการบริหารจัดการครับ ประการที่สี่ครับความหมายของกลุ่มองค์กรทางสังคมและกลุ่มไม่แสวงหากำไรก็คือว่าสตาฟพนักงานหรือคนครับถ้าหน่วยงานราชการก็คือข้าราชการหรือพนักงานอะ แต่กลุ่มองค์กรทางสังคมก็คือพนักงานขององค์กรนะครับ พนักงานขององค์กรเนี่ย มีอยู่สองแบบอีกแบบอาสาสมัครไปทำเลย อย่างเช่นอาสาสมัครเนี่ยครับกู้ภัยเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะ แต่เขามีสมาชิกชัดเจนว่ามีใครบ้าง ในขณะที่สมาชิกของกลุ่มองค์กรทางสังคมหรือกลุ่มไม่แสวงหากำไรบางประเภทเนี่ย มีความชัดเจนเลยมีสมาชิกกี่คนเขียนบัญชีไว้ออกทะเบียนออกบัตรเห็นไหมครับ มีอัตลักษณ์ของตัวเองชัดเจน นะมีเงินเดือนนะ มีเงินเดือนเพราะมันมีรายได้มีรายรับที่ชัดเจนอย่างเช่นกลุ่มที่เรียกกันว่ากลุ่มองค์กรพัฒนาเอกชน นะครับ ประการสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ความหมายของกลุ่มองค์กรทางสังคมหรือกลุ่มไม่แสวงหากำไรก็คือว่า เป็นกลุ่มที่มีความเป็นอิสระจากหน่วยงานราชการหรือรัฐ และอิสระจากหน่วยงานภาคธุรกิจ ที่แสวงหากำไรพูดง่ายๆไม่เป็นเครื่องมือของภาคธุรกิจเอกชนนะ ไม่ใช่ออกจากภาคเอกชนมาตั้งเพื่อหาความดีความชอบไม่ใช่รัฐกำกับไอ้นั่นเป็นหน่วยงานกลไกของรัฐเพราะฉะนั้นภาคเอกภาคสังคมเนี่ยหรือภาคไม่แสวงหากำไรเนี่ยเป็นภาคที่อิสระจากรัฐ แต่จดทะเบียนขออนุญาตนะขึ้นทะเบียนต่อหน่วยงานตัวหน่วยงานราชการได้แต่ว่าตัวเองเนี่ยอิสระอิสระหมายถึงว่าอิสระในการที่จะดำเนินกิจกรรมอิสระในการที่จะทำงานทางนโยบายไหนนโยบายไหนโดยไม่ถูกครอบงำโดยไม่ถูกชี้นำจากรัฐ ประเด็นก็คือว่า อาจจะรัฐส่งเสริมก็ได้นะครับในหลายๆพื้นที่ในหลายองค์กรรัฐส่งเสริมรัฐสนับสนุนแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ความเป็นอิสระดูที่การกำหนดนโยบายแผนงานแนวทางต้องอิสระจากรัฐครับ นี่คือทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า ประการครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับความหมายขององค์กรทางสังคมและองค์กรไม่แสวงหากำไรซึ่งนับวันนะครับเข้ามามีบทบาทในการต่อรองในการสร้างในการริเริ่มตัวนโยบายและก็มีบทบาทในการสร้างอิทธิพลในการตัดสินใจนโยบายของประเทศของบ้านของเมืองหรือการเมืองทุกระดับครับท่านผู้ชมครับนี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ